อ้าว มาแล้วเหรอ ฉันนึกว่าจะต้องรอนานกว่านี้ซะอีก นั่งตรงนี้เลย โต๊ะประจำของเรา เห็นไหม ฉันจองไว้ให้แล้ว รู้ไหม วันนี้น่ะ ลุงเจ้าของร้านมีเค้กสูตรใหม่ด้วยนะ ฉันน่ะแอบสั่งมาชิมก่อนนายแล้วล่ะ นี่ เค้กช็อกโกแลตที่นายชอบเลยนะ ว่าแต่วันนี้เป็นไงบ้าง นายดูยุ่งๆมาทั้งวันเลยนี่นา ฉันสั่งลาเต้เย็นให้นายเหมือนเดิมนะ ส่วนฉันน่ะ วันนี้อยากลองชาเขียวปั่นดูบ้าง แต่ถ้านายอยากชิมของฉันน่ะ ก็ขอให้บอกก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่แอบจิบไปครึ่งแก้วเหมือนคราวที่แล้วอีกล่ะ <laughs> อืม นายนี่น่าจะเหนื่อยจริงๆนะ วันนี้ดูซึมๆไปเลย เอางี้ไหม เราอยู่ที่นี่นานหน่อย ให้วันนี้เป็นวันพักผ่อนของนาย ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น แค่อยู่ตรงนี้กับฉันก็พอ นายรู้ไหม ฉันน่ะนะ เคยลองนับดูแล้วนะว่าพวกเราอะมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว นับได้เกือบตั้งห้าสิบครั้งแน่ แถมเรายังนั่งโต๊ะเดียวกันทุกครั้งเลยด้วย คิดดูสิ ถ้าโต๊ะตัวนี้พูดได้อะมันคงเล่าเรื่องของเราได้เยอะเลยนะ ทั้งเรื่องที่นายแอบทำกาแฟหก หรือวันที่เรานั่งหัวเราะจนคนในร้านมองกันหมดอะ <laughs> อ้อแล้วก็ วันนั้นที่ฉันเผลอหลับไปแล้ว นายก็แอบถ่ายรูปฉันตอนนอน แถมยังเอามาล้ออีก <laughs> นายจำได้ไหม วันแรกที่เรามาร้านนี้ด้วยกันน่ะ ใช่ วันนั้นแหละ วันที่ฝนตกหนักจนเราต้องวิ่งหาที่หลบฝนนั่นแหละ ฉันน่ะยังจำได้ดีเลย ตอนนั้นเรากำลังเดินกลับจากสวนสาธารณะ แล้วก็ฝนมันก็เริ่มตกลงมา แล้วนายก็พยายามจะกางร่มให้ฉัน แต่ว่ามันเล็กเกินไปสำหรับเราสองคน <laughs> ตอนนั้นนะนะ นายดูเปียกซะจนแทบจะหัวเราะไม่หยุดเลย แล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนมาเจอร้านกาแฟร้านนี้ มันเหมือนกับรอให้เราเจออยู่เลยอะ แล้วพอเราเข้ามาในร้านนี้ใช่ไหม ก็รู้สึกอุ่นขึ้นมาทันทีเลยล่ะ ฉันจำได้ว่ากลิ่นกาแฟหอมๆอะก็ลอยมาแตะจมูกเลย ร้านเล็กๆที่อบอุ่น มีโต๊ะไม้ไม่กี่ตัวกับแสงไฟสีเหลืองนวลๆ ตอนนั้นน่ะนะ นายดูเขินนิดหน่อยด้วย เพราะว่าเสื้อของนายน่ะเปียกซะจน อืม เปียกซะจนแทบจะเห็นทั้งตัวนายเลย ฉันหัวเราะจนเจ้าของร้านต้องหันมามอง แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร กลับยิ้มให้แทน ตอนนั้นเราก็นั่งโต๊ะตัวนี้ริมหน้าต่าง ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นโต๊ะประจำของเราไปแล้ว ฉันยังจำได้เลยว่าครั้งนั้นน่ะเราสั่งอะไรกัน นายสั่งอเมริกาโน่ ทั้งๆที่ปกตินะนะ ฉันเห็นแต่นายดื่มแต่ลาเต้ ส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันสั่งโกโก้ร้อน เพราะว่าตอนนั้นแบบมันหนาวมาก จนแบบอยากได้อะไรที่มันอุ่นๆ เจ้าของร้านก็มาเสิร์ฟกาแฟให้แล้วก็วางผ้าขนหนูผืนเล็กไว้ให้เช็ดตัวด้วย น่ารักมากเลยใช่ไหม เขาดูเหมือนคุณลุงใจดีที่คอยดูแลพวกเราอะ ตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนั้น เราสองคนน่ะไม่พูดอะไรกันเลย เอาแต่จ้องฝนที่ตกอยู่ข้างนอก เสียงฝนกระทบกับกระจก ฟังฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับดนตรีประกอบฉากเลยล่ะ ฉันน่ะนะ ชอบความเงียบนั้นนะ มันทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ในความเงียบนั้นน่ะ ฉันกลับรู้สึกว่าเราสองคนน่ะเข้าใจกันโดยที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วนายล่ะ ตอนนั้นนายคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ดูเหมือนฝนจะตกหนักขึ้นอีกนะเนี่ย นายหนาวไหม เดี๋ยวฉันขยับเก้าอี้ไปนั่งให้ใกล้ๆก็ได้ ไม่ต้องเขินหรอก ฉันแค่ไม่อยากให้นายหนาว หรือว่า หรือว่าไม่ชอบที่ฉันนั่งใกล้ๆงั้นเหรอ อืม ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ งั้นก็อยู่แบบนี้ไปก่อนละกันนะ อากาศเย็นๆแบบนี้น่ะ ฉันว่าเหมาะที่จะอยู่ใกล้กันมากกว่า นี่ อย่ามองอย่างนั้นสิ นายกำลังทำให้ฉันเขินนะ รู้ไหม เวลาที่นายยิ้มแบบนี้น่ะ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันหยุดหมุนเลย นายเคยสังเกตไหม ทุกครั้งที่เรามาร้านนี้น่ะ เจ้าของร้านมักจะยิ้มกว้างเสมอเลย ฉันว่าเขาคงเห็นอะไรในตัวเราสองคน หรือไม่ก็อาจจะแอบอิจฉาเราอยู่ลึกๆก็ได้นะ <laughs> แต่ก็จริงนะ เราเองก็ดูเหมือนคู่รักที่มักจะมานั่งจิบกาแฟด้วยกัน ฉันไม่ได้พูดเกินจริงเลยใช่ไหม แต่นายก็ดูแฮปปี้ทุกครั้งที่มาที่นี่เหมือนกัน นี่ ฉันขอชิมลาเต้ของนายหน่อยสิ ดูเหมือนมันจะกลิ่นหอมกว่าของฉันอีกนะ โอ้ ขมกว่าที่คิดแฮะ นายดื่มแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย อ๋อ เพราะมันเหมือนกับตัวนายงั้นเหรอ ขมตอนแรก แต่พอชินแล้วมันก็หวาน โอเค ยอมรับว่าคำนี้ของนายนะ ทำให้ฉันเขินเลยล่ะ งั้นเอาแบบนี้ รอบหน้านายต้องลองสั่งอะไรที่หวานๆแบบของฉันบ้างนะ เอ๊ะ นึกขึ้นมาได้ มันมีครั้งหนึ่งที่เรามาที่นี่ แล้วนายแอบเอาช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆอะมาวางไว้ในถ้วยกาแฟของฉัน ตอนแรกฉันงงมากเลย แต่พอได้ชิมแล้ว มันก็อร่อยจนฉันอดยิ้มไม่ได้เลย ตอนนั้นนายบอกกับฉันว่า ก็ฉันอยากให้มันหวานขึ้นอีกนิด จำได้ไหม ตั้งแต่นั้นมาฉันเลยรู้สึกว่า นายเองก็คงเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของฉันหวานขึ้นเหมือนกัน ดูสิ นายดูผ่อนคลายขึ้นแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าการมาที่นี่น่ะช่วยได้เสมอ ฉันชอบนะ เวลาที่เรานั่งตรงนี้แล้ว ได้พูดคุยกันแบบไม่ต้องรีบเร่ง ในโลกที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย มีนายอยู่ตรงนี้ มันเหมือนฉันได้หยุดพักจริงๆ บางทีแค่ได้เห็นหน้านาย เวลาที่กำลังก้มมองแก้วกาแฟ ฉันก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันรู้ว่านายอาจจะไม่ชอบคำหวานๆหรือคำพูดอะไรแบบนี้มากนัก แต่บางครั้งฉันก็อดไม่ได้ที่จะบอกออกไป ฉันแค่อยากให้นายรู้ไว้ ว่านายน่ะคือคนสำคัญสำหรับฉันจริงๆ นี่ นายเคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่งร้านนี้หายไป เราจะเป็นยังไงกัน สำหรับฉันน่ะ ต่อให้ไม่มีร้านนี้ แต่ถ้ามีนายอยู่ ฉันก็ยังรู้สึกว่าเราจะผ่านไปได้เสมอ เพราะว่าความลับของร้านนี้น่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวร้านหรอก แต่มันอยู่ที่ตัวนาย ใช่แล้วล่ะ นายต่างหากที่เป็นที่พักใจของฉัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน รู้ไหม ฉันไม่อยากให้วันแบบนี้จบลงเลย ถ้าเลือกได้ ฉันอยากหยุดเวลาไว้ที่ตรงนี้ ตรงที่เราสองคนอยู่ด้วยกัน แต่ฉันรู้ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเก็บทุกช่วงเวลาเอาไว้ให้ดีที่สุด ทุกครั้งที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ มันเหมือนเรากำลังสร้างความทรงจำที่พิเศษขึ้น และฉันก็อยากให้ความทรงจำเหล่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่นายจดจำได้เสมอ อืม บางทีเราควรตั้งชื่อโต๊ะตัวนี้ให้เป็นทางการดีไหม ฉัน ขอเสนอ ฉันขอเสนอชื่อว่า โต๊ะแห่งความลับ ดีไหมล่ะ ก็เราไม่เคยบอกใครเลยนี่ ว่านี่เป็นร้านของเรา ที่นี่เป็นเหมือนโลกส่วนตัวของเราจริงๆ ฉันว่า โต๊ะตัวนี้น่ะ น่าจะเห็นเราสองคนมากกว่าใครเลยนะ ทั้งตอนพวกเรายิ้ม หัวเราะ หรือแม้แต่วันที่เราเศร้า แต่ทุกครั้งมันก็ทำให้ฉันรู้ว่าเราไม่เคยปล่อยมือกันเลย แต่ไม่ว่ายังไง ร้านนี้ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีของเราเสมอ และฉันก็หวังว่าในอนาคตเราจะยังมาที่นี่ด้วยกันเหมือนเดิม อืม หรือบางที เราควรจะลองนั่งที่โต๊ะอื่นบ้างไหม งั้นเหรอ แต่ฉันก็ไม่อยากเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าโต๊ะตัวนี้มันเหมือนมุมเล็กๆที่เก็บความทรงจำของเราไว้ ทั้งหมด นายคิดว่าไง หรือว่านายเองก็ติดใจโต๊ะตัวนี้เหมือนกัน อืม นายคงอยากให้ฉันหยุดพูดแล้วสินะ โอเค ได้สิ ฉันจะเงียบแล้ว แต่ขอพูดอีก นิดนึงนะ ฉันอยากให้นายรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอนะ ข้างๆนายพร้อมกับ กาแฟแก้วโปรดของเรา และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม เพราะว่า นายน่ะ คือคนที่ทำให้ร้านนี้กลายเป็นมากกว่าร้านกาแฟ นายคือคนที่ทำให้มันกลายเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเรา